พระรูปทองคำมาถวายหาองค์นะใส่ตู้มาพระ
ครับอืม
ใส่ตู้มาเอาว่าท่านเอามาว่างไว้ให้
ครับ
อ่าถ้าเป็นผู้ใดมาให้โอ
อืม้
พระหาองค์วันพระเจ้าองค์งาม
อืม
อย่าตัวมันมาสร้างเฮียนให้ข่อยนั่นละ มาสร้างเฮียนก็ข่อย
เอาพระพุทธรูป
เออว่าก่อนเพิ่นมาสร้างเฮียนให้สองหลังก็ตีง่ายก็สุฟังว่าฟังห่างนั่น
ครับ
เฮียนก็ตีไว้เฮียนหาน่ะ
เออ
บาดนี้กับปูนะว่าท่านได้พ่อยักแก่แต่เจ้าพระเจ้าตายต้องให้ชื่ออาจารย์เป็นผู้บวชให้
ครับ
ผู้อาจารย์ตีว่าเก้า แล้วตายอาจารย์ตีว่าศูนย์อาจารย์และตีว่าห้าเก้าศูนย์น่ะ
ครับ อืม
ห้าเก้าศูนย์หกเก้าศูนย์เนี่ยหายเนี่ยหก
ครับ
วันนี้วันนี้ เป็นพระก็หาลูกแล้วหาองค์แล้วมัน
เออพระพุทธรูปองค์ใหญ่บ่อาจารย์
ก็หาแล้ว นะ
พระพุทธรูปองค์ใหญ่บ่
นี่ละองค์แค่นี้ละ
โอ้องค์พระประธานนี่บ่ครับแบบองค์พระ
นี่นี่นี่องค์งามๆใส่ตู้
อ๋อองค์พระพุทธรูปน้อยโอ้
เรากำลังงามๆเป็นว่าท่าน
อืม
หางก็หาแล้วเดี๋ยวเขาก็ได้ไปตียากด้วย
ครับครับ
พระพุทธะกับพระเจ็ดพระแปด
อืม
ห้าแปดเจ็ดห้าเจ็ดแปดมันก็จบมันจะเรียกมาก
โอ้ครับ
อย่าก็ได้ไปตีหลายนี่
อืม
แต่มันตีหน้าอาจารย์จะนั่งกับแค่แปดแปดเท่านั้นเท่านั้น แต่ไม่กินจะกินได้แปดแปดเท่านั้นโลกกับโลกแปดเจ็ดเจ็ดแปดเท่านั้นเลย
แม่เรียนมันคือบอก
นะ
เรียนมันคือ
วันศุกร์ แน่นอนนี่วันศุกร์วันล้วนเล่หรือแม่ออกเป่าก็เป็นได้
ครับ
เออเคยออกไปแปดที่เจ็ดมาเลยด้วย ไอ้ปีนึงอาจารย์เอาเพื่อว่าพวกแม่ฟังเนี่ยไปเอาอยู่โน้นน้ำแทงอ่ะ บาดนี้มันต้นใดพูดมันขึ้นไปยังที่มันสามงาน
ครับ
ถือพันไปขูดกับไอ้อาเจ็ดไฟอยู่ข้างวัดนั่น ไปขูดมันวันนั้นมันเจ็ดเจ็ดเจ็ดอาจารย์ก็บอกกล้าซื้อแล้วเลยอย่างนั้นรู้หลอดเมื่อบอกวันนี้บอกเลยเพราะว่าเจ็ดเจ็ดเจ็ดนะปีนั้นปีสองพันห้าร้อยสี่สี่สามเนี่ย บาดนี้แล้วตามจริงก็มาออกเจ็ดเจ็ดเอง
อืม
ถือว่าจะเป็นถือหน่อยแล้วซื้อหาร้อยซื้อหาร้อยเฉยๆก็เรียกต้นไม้อาจารย์เสียอยู่เพราะว่ามีเทพลักษณ์อยู่คันมันมีภูมิที่ดีนี่แม่นรอดกับผู้ที่ว่าเล่าใครจะเกิดวันหยัง
ครับ ผมเหรอ
เออ
วันอังคารครับ
วันอังคารจะวันเสียอาจารย์เกิดวันอังคารทางจะว่าเอาคันเห็นเนี่ยแม่นรอดเลข
ครับ
วันอังคาร คันคนวัน วันพุธนี่ ว่าผีว่าสางว่ายังรู้จะว่าเป็นล้วนเล่ผีส่วนมากอยู่ตัวเพราะว่ามันเป็นหมู่กับผีกับสางกับพุ่มหลายเลย
เออ
คนเกิดวันข้านฆ่าได้ออกออกแม่นเลยดิ ฝันหรือฝันใครฝันฝันแม่นเลย เรียน วันอังคารวันเสาร์นี่แหละ จากก็ว่าพ่อพลาดอีกละตามความฝัน
อาจารย์ฝันเมื่อไหร่ครับ
นะ
ฝันเมื่อไหร่ครับ
ฝันเมื่อวันศีลน่ะ
ฝันวันที่หนึ่ง
อืม
เราหลังจากนั้นมาฝันดีบ่ครับ
นะ
ฝันดีตลอดบ่ฝันหลังจากไอ้ ฝันว่าถวายพระพุทธรูปแล้ว
อันเป็นฝันก็ได้ฝันเมื่อแรงเนี่ย หากแต่ว่าอาจารย์ฝันมากคันว่ามันนั่นแหละมันแม่นเราเด้
ครับ
ก็จะได้ย้ำอยู่ทั่วมือนั่นล่ะ ว่าฝันแล้วก็แล้วเลยเนี่ย
เออ
ให้น้องไปซื้อทีมนั้นให้น้องร้อยนึงมันก็ไปซื้อมันก็บ่ฝันอย่างนี้
เออ
พวกยายนั่นจะว่าถือแสนกว่าแล้วก็บ่ฝันอย่างนี้ซื้อแล้วแล้วว่าโอ้เลยบ่ถือแล้วบ่ฝันบ่อย่างนี้
เออ
ออกมาแม่นถือเลยซื้อเก้าศูนย์ศูนย์เก้าไว้
เออ
ร้อยตัวเราซื้อไว้ผู้ผัวซื้อไว้ ไอ้ ห้าสิบตัวห้าสิบตัวหกสิบตัวถือว่า เรื่องลอตเตอรี่ว่า ลอตเตอรี่เลขกันนั้นเล่าไอ้ซื้อยังกว่าห้าศูนย์เก้าหกศูนย์เก้าแล้วซื้อเลขเลขหนาเลขหลัง
โอ้
ย่านนี่
อืม
เป็นลอตเตอรี่ไว้เรียกอาจารย์ว่า
ซื้อลอตเตอรี่ไว้เนาะอาจารย์เนาะ
แม่ลอตเตอรี่ถูกรางวัลที่หนึ่งเฉยเลย
เออมาที่หนึ่งห้าห้ายังบ่ครับ
ห้าห้าแปดเจ็ดบ่ครับ ห้าแปดเจ็ด
ห้าแปดเจ็ด
ตามอาจารย์ตีว่า
ครับครับ เราเอาเอาพระมาก่อนเนาะครับ
อืมไอ้พระพุทธรูปห้าองค์
ครับ
เอาใช้ตู้มาตู้ กระจกยางนี้ตั้งไว้ เอาเอาพระมาถวายท่านไม่มี พระ ทองคำบุญนี้ว่าท่าน
โอ้
อืมเราพระทองคำอย่างนี้
อืม
หาองค์มันก็หาอยู่แล้ว
ครับครับ
อืม
พระประธานพระพุทธรูปนี่เป็นน้ำเจ็ดน้ำแปดครับ
อืม แม่นห้ามเขียนน้ำใจพระ
โอ้เอาเอาตรงๆเลย
พันเป็นพระประธานไงหรืออุโบสถนี่เก้า
โอ
พระเจ้าแผ่นดินก็เก้า
้ ครับครับครับ
พระพุทธเจ้าก็เก้าเป็นสั้นนี้
อืมครับแม่น
เออกันว่าจะรูปน้อยๆองค์มานี่มีแต่เจ็ดแต่แปดเท่านั้น หาก็คือหาแล้ว
ครับ
อืม สีง่ายเลยแต่ถ้าเป็นองค์เล็กองค์น้อยเป็นพระตะวันเป็นพระ ขันพระไอ้เทระนุเทระปัจจัยนึงเล็กเป็นเจ็ดเป็นแปดนี่ละเออเป็นเจ็ดเป็นแปดพระไอ้นี่จังไฟนี่ก็เป็นเจ็ดเป็นเจ็ดเป็นแปดเป็นเจ็ดเป็นแปดได้พระ
ครับ ครับ ห้า
ขันพระไงพระประธานเห็นอยู่ในอุโบสถพระนี่คือเขียนเป็นเก้าเวิร์ด
เจ็ด ครับ
อุโบสถเป็นเก้าเจดีย์ก็เป็นเก้าเพราะมันเป็นหนึ่งเด้
อืม
เจดีย์ไงเจดีย์ที่ว่าเขาเคารพนับถือ
อืม พระองค์ใหญ่คงสิเก่าเนาะคันพระองค์น้อยๆนี่เพิ่นว่าเป็นพระทองคำว่าติครับของของแท้เลยแม่นบ่
แม่น แม่นพระต้องข้าม แม่นของแท้เลย้
โอ ผู้ผู้เพิ่นมาอั่น อ่านำมาถวายนี่เพิ่นเป็นโยมบ่คือว่าจั่งใด
ได้ยินแต่เสียงนะ
อ๋อได้ยินแต่เสียงบ่เห็นตัว
แม่นเอามาตั้งไว้เอาเอาพระมาถวายท่าน
เออ
กระเดิดเลยอาจารย์
โอ้
เอาพระมาถวายเป็นพระทองคำเด้อหาองค์แล้วกันว่า
อืม
แต่ซื้อแน่ล่ะผู้ไทย ถามย่างจบเกี่ยวก็ซื้อเกี่ยว โจทย์ก็ตั้งโดนบุดิ
ครับ
บาดที่ไปจากก็ยังย่ำอยู่เด้ ย่ำบาดที่ขึ้นรถย่างไปส่งฮอดรถอย่าลืมได้อย่าไปซื้อหลายตัวนะซื้อเลขเลขลางซ้ำนาวซั่น
อืม
เก้าศูนย์นั่นนะแจ้งเจ้าอยู่ซื้อก็ได้
เราย่ำบ่ถึงมีเงินซื้อ
เด้ย่ำไปเจ้าที่หลายย่างหุ่นอยู่ไปฮอดพุ่น
บ่มีเงินซื้อ
อืม
ไปจุดธูปไปฮอดได้บ่
มีเงินอยู่เก้าร้อย
เราก็ได้มาเราก็ได้ ใกล้ๆเคียงกับอาจารย์นั่นได้สี่ศูนย์เก้าว้าย
ครับ
เอาเก้าศูนย์น่ะนะว่าซั่นดอกบ่มีดอกสี่ก็รับประกันว่าบ่มีสี่ก็ยังเถียงกับเราอยู่เถียงอยู่ก่อไฟ
เออ อืม อืม
ส่งเราขึ้นรถ
อันงวดงวดนี้เป็นงวดที่อะไรอาจารย์
ห่วยว่ามัน มันออกน้ำเจิมรถในนี่แหละส่วนมากออกน้ำเจิมรถเนี่ย
ครับ ครับ
เจิมรถนี่วันแทบทุกขั้นแหล้ว
อืม ครับ
เจิมรถออกทุกขั้น
คือเข้ามาตลอดเลยเด้
แม่น
โอ้เข้าทุกงวด
มันเข้ามาจะโดนอาจารย์อาจารย์มันอยู่สามปีก็บ่มันก็บ่ขาดแต่ว่าอาจารย์สิบ่ซื้อเลขเด้
อืม
ให้น้องซื้อ ให้
คือโยมเพิ่นได้เนาะค่ะ
แม่น
อืม
อืม
คันอาจารย์ซื้อมันสิไปแค่แต้มเดียวนี่นะ
เออ
นี่ซื้อทีนึงบ่ได้สี่หมื่นเลขออกกันเก้า สองสี่นั่นล่ะ
ครับครับ
มาไปซื้อถิ่มไว้ซื้อจนลืมพุ่นแล้วว่าซื้อไว้แต่ตองวด
โอ้
ฝันจังซี่ล่ะ
ครับครับอืม
หากแต่ว่าเขามาซ้ำใส่หูนี่เสียงไอ้
อืม
เด็กน้อย ไปกินนมแล้วท่านซื้อเก้าสองสี่ให้แน่ท่าน
อืม อืม
เลยไปซื้อไว้แบบนี้ซื้อเก้าสองสี่ไว้
ครับ
ร้อยหนึ่ง
ครับ
เก้าหา หมื่นละเก้าหาว่าเลย อย่างท่านอาจารย์ซื้อเลขว่ากลับว่ายังได้ซื้อไว้มันเท่าไหร่ร้อยหนึ่งถือเซ้ยเลยว่านี่
ครับอืมซื้อซื้อถิ่มไปเลยว่าซั่นครับ
<laughs> บาทนั้นก็มีแต่น้องละบัดนี้ เจ็ดเก้าเก้าเจ็ดแปดเจ็ดเจ็ดแปดยังไม่ทนมากมันจะออกเลขล่าง
ครับครับ
เลขล่าง
แต่อยู่นี่อยู่ภูมินี่ได้แต่เลขล่างบ่ครับ
ก็เลขบนก็ออกคันคันออกออกสามตัวเลย
โอ้
โอ้คันออกออกสามตัวเลย
แม่น
ง่วยงวดนี้สิบ่สามตัวบ่เนาะเพราะ
ภูมิอยู่นี่
คันออกออกครับ
ว่าย่าอยากได้นั่น
ก็คือมันซ้ำอาจารย์นี่แหละเก้าสองสี่ออกเก้าสองสี่เลย
ครับ ครับครับ
ครับนี่ งวดหนึ่งมันออกก็ยังออกกัน ออกไอ้ หกหัวหก หกสี่หาหกหาสี่เนี่ยอันนั้นก็สามอันสามตัวเรียกมานั่นให้
อืม ครับ
อันนี้อาจารย์โทรไปให้ซื้อ ให้ไม่ออกเพิ่นก็ถืออยู่แปดแสนบ่นี่มันก็มาซื้อแซ่บเมิดให้อาจารย์
ครับ ครับครับ
ซื้อแซ่บเมิดก็มาจ่อน้ำประปาให้อาจารย์
โอ
แต่มันกินบ่มีน้ำบ่มีหยังเด้
้ อืม
เพิ่นเลยมาจ่อน้ำประปาสองบ่อบ่อละหกพันก็ซื้อแซ่บเมิดให้หกพัน
อืม อันแค่เมิดคืออิหยังครับเนี่ย
ไอ้
เครื่อง
ใดนะ
โอ้
ใดที่ว่าเป็นใดแท่งแท่งน่ะ
ครับครับครับ
แท่งไอ้ยัดลงเลยป่านนี้ส่วนก็บ่มีไฟฟ้าเด้
อืม
ตอนนี้บ่มีไฟตอนนี้คือขาดไฟ
อาจารย์ก็ต้อง บ่มีบ่มีไฟบ่มีหยังเด้
อ้าวบานนี้คันแม่นถูกหลายก็สิมา
อืม
นี่ล่ะก็จะว่าบ่บ่
ซอย ถวายไฟ
ครับ
อยากได้ไฟนี่ล่ะบาง
เนาะค่ะ ถาม
อืม
ย่างมานั่นเนี่ยก็ได้ไปเอาไอ้โคบต้าเขาไปเช่าโคบต้าเขาเท่าละสองร้อย
โอ้
ไม่ถือ
ครับ อืม
เดี๋ยวนี้ นายอำเภอเพิ่นมางานได้ ไอ้ประธานพร
ครับ
ไอ้ที่ว่าประธานอบตนั่นไอ้เพิ่นตาย มาได้เพิ่นก็เลยมากับนายก เพิ่นก็เลยมาเห็นนี่มันเพิ่งมีศาลาพักศพไอ้ที่ปีกายนี่เพิ่นก็เลยมาเห็นไอ้ศาลาบัดนี้เพิ่นเลยมาต่อไฟมามันเลยบ่บ่ถอดออก
อืม
เพิ่นเลยว่าให้อาจารย์ใช้ แล้วมือเพิ่นก็ถอดแล้วมือเพิ่นก็ปล่อยมาให้ใช้จังซี่ล่ะ เพิ่นอาจารย์ว่าถ้ามาอยู่นี่ได้สามปี เขาจะมาพัฒนา พวกทุกคนอยู่ก่อนก็ ถือหลายได้เลขน่ะถือดูอยู่ดิ นี่เลขลูกพี่เล่ามันก็ถืออยู่ พวกนั้นก็มาก็ได้รถ เนี่ยก็ไอ้ มากับภูขาก็มาได้รถอยู่นี่ถือสี่แสนแล้วก็มาได้รถอืมไม่ได้แล้วก็บ่เฮ็ดหยังให้เรา
ครับ
หนีไป
อืม
ไม่อ้วนก็ไม่ได้รถไอ้ วังปีก่อนก็ไม่ได้รถอยู่นี่เพิ่นตายสักสามตัว
โอ
ถือแล้วก็มาได้รถหนีเบิด
้ ครับ
บ่สร้างไงเพิ่นจะแก่อยู่นี่
โอ้
หลายเที่ยวแล้วดิ
อืม
คนมาถือหลายชุดแล้ว
แม่น
โอ้ค่ะ
ไอ้ป้าซ่านี่มันจ่อแต่ปีสองพันห้าร้อยสามสิบมาจ่อเอาเลขกันซื่อๆแต่สมัยเลขบูมๆเลขผู้เน่าพุ่นน่ะ
ครับ ครับครับ
มาจ่อเอาเลขเอาเบอร์ก็ถือกันแล้วก็หนีไปซื่อๆได้เงินแล้วก็หนีไปผู้นั้นมาผู้นี้มาอยู่
บ่มีไผมาสร้างช่วย
บ่ได้เฮ็ดให้สร้างแม่น บ้านนี้ก็จังว่า ผีอยู่นี่มันบ่ใครเพิ่นบ่ใครเคลียร์ตัว
อืม
บ่เคลียร์ดอกมนุษย์ผีนี่มันจะสัวท่านเพิ่นว่าจะมาให้วันจันทร์มาบ่
อืม อืม
เอาเลขนี่ตัว
ครับ
มาถืกชะตากันซุมใดบุครับเพิ่นผู้ให้คัก
บ้านนี้อาจารย์ก็เลยบ่ใคร ให้ไปกวนมาดิ
ครับ
อยากก็ย่างไปจมไปยังก็ไปจมที่จุดธูปยังไง บอกเลยแม่เลขนอนหลับทับจิต
อืม
ก็บอกลูกบอกหลานเนี่ยแม่สิเฮ็ดให้มันความเจริญเขามาให้
ครับ
เขามาฝันจังซี่ล่ะว่าแล้วก็มาซ้ำมันจังซี่ล่ะ
อืม
อาจารย์จะบ่ใครไปนั่งไปหยังเอาบ่ใครไปกวนมัน บัดนี้ก็จะว่ามีพวกมาลอยเอาเห็นว่ามีแต่น้ำแดงกองอยู่เพิ่นถืออยู่เพิ่นหน่อยดิ
เขามาลอยเอา
แม่นเขามาลอยเอาซุ่ม ซุ่มเคยมาอยู่น้ำใบพวกเขาบอกอ้วนเคยมาอยู่น้ำปูไก่มาควันนั่นมันก็เลยถือบาดนี้คนน้องค่ายเลย เพิ่นก็เลยเป็นเจ้าภาพมาเทศน์ให้ เพิ่นเลยส่งเงินมาให้หมื่นหนึ่งกับไปเพิ่นส่งปูนมาให้สามคิวจากว่าที่ไทยเอาเองน่ะ มันทุกเที่ยวอย่างเขาแค่นี้แล้วน่ะ ที่เขามาบวชอันนี้เขาเรียกว่า อาจารย์เจิมรถให้เขา เจิมรถให้เขาบางนี้ มันก็เลยถือสามตัวถือเลขเทียมเขา เขาเรียกว่าสิมาเพื่อฟ้าจากไปยังไงตัวเขาก็เลยมาบวชตัวนี้สักวันแต่ทีนี้ออกพรรษาคนละ
คือ คือไฟฟ้าเดี๋ยวมันต้องต่อจากทางกรมไฟฟ้าเขาเจ้าสิมาให้ ครับ
ว่าไปยังพ่ออาจารย์ไปคุยกับไฟฟ้าเขาแล้ว
ครับ
ไอ้นี่คือไอ้ อาจารย์ในผู้ใหญ่บ้านนี่ไปขอทางไหนนี่เพราะว่าป่านี่มันเป็นป่าช้าชุมชน
ครับ
ของหมู่หมู่บ้านชุมชน
อืม
บาดนี้เฮากับมีหนังสือไปหากรมป่าไม้น้ำแน่กับขอไอ้ ว่าไอ้เฮาขอไอ้ปลูกสร้างขึ้น
ครับ
วันนี้ขอแล้วบาดนี้เฮาเอาใบตัวนั้นล่ะ เอาใบตัวเฮาขอไอ้ ไอ้ตั้งนี่
ครับ
ขอไอ้สร้างไอ้พวก ไอ้ศาลาพักยากพักหยังนี่ละ
ครับ
ท่วมตัวนั้นยากตัวนี้ละ เขามาแล้วเขาก็มาถามอาจารย์ความไป มันเรียกออกก้อนนั่นอาจารย์ไม่ว่าเลย
<laughs>
ว่านั่นนี่
เป็นยากยากนำปัจจัยเนาะอาจารย์เนาะ
แม่นไปอยู่แต่ขอเขาจะมีเงินความง่ายเบิด
ขอให้ปังๆงวดนี้
แม่น
โอ้ยยังยังจะใส่มั้ย
เขาจะว่าบอกกูงานด้วย แต่เมื่อเขาสามตัวนี่กัน มีผู้เดียวแล้ววันที่หนึ่งก่อนนี่เลย
อืม เอาออกเนี่ยไม่นะ
อืม อืม
มันคักเนี่ย
อืม
เก้าเก้าเจ็ดจังซี่บ่ครับเก้าเจ็ด
ไอ้เจ็ดเก้านี่เลข มันเป็นเลขล่างคู่นี่ คู่นี่
เจ็ดเก้า
อืม เพราะว่าเลขถือเลย มันมันถือ เลขได้ก็ถืออยู่นี่แหละ แต่พอเขาย่างเข้าไปมันขนหัวลูกยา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 กมันมีแนวต้องมันมีแนวต้องเดี๋ยวนี้ก็มีแนวต้องก็ว่าเลขอยู่นี่แหละถือ ถือแค่เลข
เพิ่นว่าสิเข้าข้างบนข้างล่างนี่
อืม
งวดที่ผ่านมาหั่นย่าให้ไปเก้าศูนย์แต่ว่าผู้
เลข อืม
ผู้อาจารย์นี่ เพิ่นว่า
เมื่อเนี่ย
ไปไปบน
อันเลขซุมนี้ข่อยมันจะไปเข้าเลขไอ้นั่นก็เป็นได้เลขไอ้ลอตเตอรี่ก็ได้มันบ่แน่นอนอืม
ครับ
เลขเลขข่อยฝันซื่อๆเนาะเลขข่อยนิมิตซื่อๆเลขข่อยบ่ได้ไปเอาคือ ไอ้ปู่ไอ้ปู่ย่าเพิ่นบ่ได้มาให้ข่อยอันนี้ข่อยฝันซื่อๆเด้
ครับอ๋อเป็น
อืม
เออ
เลขนิมิตของ
คือข่อยฝันก่อนก่อนก่อนเลยข่อยเปรียบเทียบข่อยข่อยยังบ่ทันได้ไปเอาเด้
ครับ
เออข่อยบ่ทันได้เอาอันนี้ข่อยว่าเลข เลขเลขข่อยฝันซื่อว่าเขาพามาถวายซื่อมื้อวันศีล ก็นั่ง ทำวัดแล้วก็เลยนั่งสมาธิแล้วก็เลยนอนเล่นอยู่นี้ก็เลยฝันว่าซื่อๆเด้ก็บ่ทันได้เข้าไปเอาเด้
โอ้งวดนี้นี่
ข่อยเลยว่ามันฝันคล้ายๆกับคือไอ้งวดก่อนน่ะนะข่อยก็เลยมาแก้ความฝันสู่ฟัง คืองวดก่อนเพิ่นมาปลูกเรือนให้ข่อยอยู่ฝั่งทางสองหลัง ข่อยก็เลยตีเป็นปัญหาเพิ่นให้มาเป็นปัญหาเด้ ก็เลยตีว่าห้าเก้าศูนย์ซื่อๆเอออันนี้ข่อยก็ฝันเด้
บัดนี้แห่งของมีค่าคักแม่นบ่ครับบัดนี้
เออฮะ
เป็นพระทองคำเด้อบัดนี้
แม่น
โอ้
อันนี้ข่อยก็ฝันซื่อๆ
แน่ละครับงวดนี้ฝันของมีค่าขึ้นกว่าเก่า
อืม แม่น
เขาทั้งสามตัวสองตัวในห้อยได้ไว้ล่ะครับ
มันก็เรียกว่าหลายดอกมันบ่เข้าชุดนึงก็เข้าชุดนึงมันก็
ไว้ก็ได้
เรียกผู้ยาน่ะก็บ่เคยพลาดเรียกเพิ่นมาเอามันก็แต่น้ำแดงกองนี่เลยอยู่ ข่อยเป่าจะดึงว่าข่อยไปเอางวดมันออก ออกเจ็ดศูนย์ไหนนี่ล่ะ ข่อยเลยไปได้ศูนย์เจ็ดเลยน่ะข่อยเห็นเลขศูนย์มันกลางเลย ข่อยเลยไปซื้อ ว้าว่าซั่นไปซื้ออยู่บ่ว่าซั่นก็เลยให้น้องไปซื้อ ให้น้องเข้าบ้านไปซื้อเลยถือ เอาอย่างละหาตัวงวดนั้นมันออก ออกเจ็ดศูนย์ แม่นซะเด้เลขน่ะ ข่อยไปรูปไปมองมองเก้ามันซื่อๆแล้วมันรูปเรียนนะนะรูปเรียนซื่อๆก็เลยเห็นศูนย์เจ็ดอยู่นั่นน่ะ มองห้อยคนเป่าก็บอกแต่ผู้อื่นได้ก็บ่บอกลูกบอกหลานก็เลยไปรูปซื่อๆเลยเห็นเลขศูนย์เจ็ดมงคงแล้วก็เลยไปให้น้องชายไปศูนย์วันนั้น เคยน่ะ บางกดก้อนน่ะ
แต่ว่าอาจารย์บ่ทันได้ไปเอาอยู่หั่นบ่
ผู้เฒ่าผู้ยังมาเหล่าหายใกล้ตัวเลยนอนแจ้งหางเล่นเจ้ยค่อยว่าออกเห็นเห็นอยู่ต่อหน้าเฮาน่ะ
อืม
มันก็แปลกมันบ่แม่นนั่น
เรื่องแปลก
เรื่องที่บ่เคยเห็นก็เห็นมาแล้ว
ดูอยู่เด้
แม่น โพนบักใหญ่จังซี่มันมีหนองน้ำอ้อมโพนอยู่นั่นน่ะแต่ว่าควายมันนอนอยู่นั่นแต่ว่าเฮาก็พี่หาอยู่นี่เห็นอยู่นี่ย่างอ้อมหนองยังบ่เห็น
ครับ
หันมาอ่อนหลาบขาบยอมเอาเราหายไกลตัวมาเลี้ยงน่ะเห็นแจ้งหูเว่อๆขึ้นเลยได้น้ำเฟี้ยงน้ำน้ำ